สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็มาพบตามสัญญานะครับผมว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆนะครับหุ่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็มาดูรถแปลงร่างกันต่อครับผมก็คลิปก่อนก็ดูโหนรถตำรวจแปลงร่างไปแล้วนะครับรถสไปเดอร์แมนแปลงร่างไปแล้วแล้วก็รถจากนะครับหุ่นเบสนะครับก็เป็นยูชัดซีรีส์สไตล์โกลันนะครับผมแปลงร่างไปแล้วนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาชมหุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์ซึ่งเป็นของก๊อป knockoff จากเรื่อง จากซีรีส์ Robot Master นะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์แต่เป็นซีรีส์ของเขาว่า Robot Master เป็นรถแข่งแปลงร่างได้ จะเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นกันที่หน้ากล่องเลยแต่นั้นแอนตรงนี้ก็จะเขียนว่านี่นะRobot Master นะครับ03อันนี้อ่านว่า ลีเจียนะครับผมหรือว่าอ่านว่าไลเจียไลเจียก็ได้นะครับผมเนี่ย JIE ก็ฮะก็เป็นไลเจียไลเจียนะครับก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับผมถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับตรงนี้เขียนว่า transform นะครับก็สามารถที่จะแปลงร่างจากหุ่นยนต์เป็นรถแข่งก็ได้ หรือว่าจากรถแข่งก็กลายเป็นหุ่นยนต์ได้ก็จะเป็นรูปตาตาแบบนี้นะครับผมตรงนี้เขียนว่า Super Power นะครับนี่ก็เป็นรหัส RM RM ก็ย่อมาจากRobot Master นะครับ03ก็เป็นรหัสของเขานะครับผมนี่ Robot Master นะครับ รีเจียนะครับหรือว่า ไลเจียไลเจียนะครับผมนี่นะนี่ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเป็นรูปรถแข่งแบบนี้นะฮะข้างกล่องก็เป็น Robot Master เหมือนกันบริษัทแล้วครับนี่ A&L ก็ไม่รู้นะครับเป็นของจีนแท้แน่นอนเป็นของก๊อปเลียนแบบมาจาก ของซีรีส์ Robot Master จริงๆเลยนะครับผมนะฮะด้านหลังกล่องก็จะเป็นรูปนี้ในรุ่นนี้เขาก็จะมีหุ่นพวกนี้อยู่นะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้เบอร์ 26 นะครับ Master Robot ก็มีแค่นี้เอง แปลงร่างได้ 2 ร่างนะครับผมแค่นี้เองครับวัดขนาดกล่องให้ดูก่อนนะครับผมว่าขนาดไหนนะครับผมนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก16 เซนนะครับผม16 เซนนะครับตรงนี้ความสูงของเขาจากตรงนี้ก็ประมาณสัก18 เซนครึ่ง มาถึงตรงนี้เลย 23 เซน ผมก็ไม่รู้นะครับ เห็นว่าตัวจริงเนี่ยเขาตัวเล็กๆ ประมาณสัก11 เซนกว่า แต่นี่ดูรู้สึกตัวใหญ่ไม่รู้ว่าเป็น oversize หรือเปล่านะครับ กล่องก็เป็นแบบนี้ สภาพก็แน่นอนครับเก่าเก็บนะครับ ถูกน้ำท่วมอย่างเงี้ยหรือว่าผ่านกาลเวลากล่องเหลืองๆแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะแกะด้านใดดูเลยครับผม ตัวนี้ผมก็เอามาเล่นนะครับบางทีก็เสียหายพังไปบ้างนะฮะดูในนี้ดีกว่าครับดูขนาดกล่องเรียบร้อยแล้ว เรามาดูในแพ็คกันนะครับผมว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับนี่ เก็บไปก่อนอ่ะมีคู่มือมาด้วยนะครับผม ของจีนแท้แถมคู่มือให้ก็สุดยอดแล้วครับ อันนี้คงจะเป็นคู่มือจากของแท้แล้วครับมีอาวุธให้2ชิ้นนะครับผมนี่ ตรงนี้อาวุธตรงนี้เขาของแท้เขาสามารถที่จะถอดออกมาได้เป็น2ชิ้นนะฮะแล้วก็นำมาใส่ที่ช่องขาซ้ายขวาได้ฮะเสียบช่องขาซ้ายขวาได้นะครับผมแล้วก็กดแปลงร่างดึง one step จบง่ายมากอาวุธก็ถือได้ตรงนี้ก็มีนะแค่นี้เองนะครับ1 2ก็แปลงร่างไม่ยากเลยครับตัวนี้แปลงร่างง่ายสุดๆเลยนะครับผมอันนี้มาดูตัวหุ่นกันดีกว่า แพ็คนี่เหลืองเอ้ยนะครับผม เล่นพวกนี้ผมบอกว่าของ knockoff ของจีนนี่ผมต้องระวังนะครับนี่ฮะอาวุธก็แปลกๆครับผมเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นใสๆเป็นชิ้นใสนะครับผม ติดแน่นมากเลยสวยมากเลยชิ้นใสแต่ว่าดูอย่างนี้มันใหญ่เหลือเกินนะตรงมือรูเขาเล็กไม่ใส่ไม่ได้แน่นอนเลยครับผมขนาดนี้นะครับผมส่วนอีกอันนึงนะครับ ติดแน่นมากๆเลยครับผม ออกมาแล้วครับนี่แพ็คเลี้ยงอ่อยเลยนะครับผม ปรากฏว่าของก๊อป knockoff นี่ไม่สามารถที่จะแยกร่างได้นะครับก็เป็นชิ้นเดียวเลยไม่สามารถที่จะมาใส่ตรงช่องขาตรงนี้ได้นะฮะอย่างเงี้ยของก๊อปก็ถูกตัดลูกเล่นไปจุดหนึ่งนะครับผมแต่นี้เรามาดูตัวหุ่นกันดีกว่าครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ฮะสามารถที่จะดัดแขนได้เพราะเป็นตรงนี้เป็น ball joint หมดก็ยกขึ้นได้อย่างนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ก็ขาเขาก็เป็น ball joint ก็พับงอได้นะครับผมก็ตรงนี้ก็งอได้เป็นเนี้ยฮะงอแบบนี้นะฮะ ส่วนขาช่วงเท้าก็ไม่ได้ก็เป็นแค่นี้เองนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูขนาดตัวหุ่นกันสักนิดนะครับผม ดูขนาดตัวหุ่นกันสักนิดว่าเขาสูงขนาดไหนนะครับดัดขาตรงๆนิดนึง หมุนซ้ายหมุนขวาครับ ฮะตอนนี้หัวนี่หมุนได้รอบนะครับหมุนได้รอบ ฮะปุ๊บไปมาแบบนี้เองนะครับผม วัดขนาดกันนิดนึงนะครับขนาดไหนเอ่ยฮะเป็นข้อมูลไว้นะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก14 เซนครึ่งหรือ15เซนเห็นไหมครับผมนี่เห็นไหมขนาดเป็น ของจีนนะครับผมว่าตัวใหญ่กว่าของแท้นะครับเพราะของแท้นี่ก็ตัวประมาณสัก11เซนจุด1เองจุด1มิลอันนี้อยู่ที่เกือบ6นิ้วละ15เซนนะครับผมกว้างกว่านะครับผม แล้วเขาก็มีลูกเล่นนะครับลูกเล่นตรงนี้ตรงหัวนะครับผมเห็นตาใสๆนะครับเพราะว่าข้างหลังนี่ก็เป็นไอ้ชิ้นใสอยู่นะครับผมเวลาเราเจอไฟส่องนะครับผมเนี่ยตาเขาจะออกมาเป็นใสๆได้เป็นคล้ายๆเป็นแสงออกมาจากเนี่ยฮะ จากตาอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ จากตาปุ๊บพอส่องปุ๊บก็เป็นแสงมาแบบนี้ นะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับเห็นไหมฮะก็มีลูกเล่นตรงนี้นะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไรก็ขยับแขนขาเอาตามใจเราชอบจัดท่าทางเอานะครับผมลูกเล่นนี่ปืนก็มาถือแค่นี้เองครับปืบเข้าไป นี่ก็นี่เอง ส่วนปืนอันนี้ ถือไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าแกนเขาใหญ่จะต้องเหลาแกนนะครับผมเหลาแกนให้มันเล็กถึงจะใส่เข้าไปได้ถ้าเรามาใส่อย่างนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่ารูเขาเล็กอย่างเงี้ยฮะใส่ไม่ได้นะฮะก็ต้องเหลาแกนนะครับผมก็ใช้ไม่ได้อันหนึ่งก็เป็นแบบนี้เองนะ สวยงามมากครับผม เป็นของก๊อป knock off นะครับผมก็ จาก Transformer นะครับผมจาก Transformer มีลูกเล่นก็คือกดสปริงแป๊บเขาก็จะแปลงร่างได้เลยนะครับผมฮะนี่ก็มีอยู่แค่นี้ร่างหุ่นนะครับนี่เราก็จัดเล่นเอาตามใจเราชอบนะครับผมชอบตรงที่เป็นไฟส่องตานะฮะส่องตามันเท่ดีจริงๆเลยครับผม นะฮะ เนี่ยครับเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ เห็นไหมครับมีไฟส่องตาได้ปื้อ ให้ลูกเล่นของเขานะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็จัดท่าทางเล่นเอาตามใจเราชอบจบนะครับผมก็ใส่อาวุธไป ถือไป ปื้อ นะก็เปรียบเทียบกับตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับก็จะตัวเล็กกว่านะครับผมฮะตัวเล็กกว่า นี่ก็จะเป็นแบบนี้เองนะฮะ นี่เราก็ แปลงร่างดีกว่านะครับผมเพราะว่าลูกเล่นของรถร่างรถเขาก็จะมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรเลยฮะก็มีง่ายๆง่ายมากๆเลยครับผม แต่ถ้าทางก็ดีนิดนึง โอเคครับทีนี้เราก็มาดูตัวนี้การแปลงร่างนะครับ ไฟสองตาแป๊บก็จะสวยมากๆดูหน้าตาใกล้ๆครับเป็นฝ่ายพระเอกนะครับผม ลีเจียหรือว่าไลเจียนะฮะ นี่รายละเอียดเขาก็ดีนะครับผมพลาสติกแข็งนะครับผมนี่เราก็ถอดอาวุธนะครับ transform ง่ายมากเลยครับผมเอาขาติดเข้าไปตรงนี้นะครับผมนะฮะ ติดปุ๊บ กดให้ติดเข้าไปเลยปุ๊บนะ ให้ติดแน่นแล้วก็โอเคแล้วครับผมนี่ก็พับแขนขึ้นพับแขนขึ้นนะฮะปึ๊บนะนี่เวลาเราแปลงร่างง่ายมากเลยครับ one step นะครับผมก็ยกตรงนี้ขึ้นนะฮะ one two three transform กดแป๊บเรียบร้อยก็จะ รถแข่งสไตล์ฟอร์มูล่าวันเองนะครับผมสวยมากๆนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ เอาละจบเรียบร้อยก็เป็นแบบนี้นะครับผมนี่เป็นรถแข่งสไตล์ฟอร์มูล่าวันนะครับผม ก็จะวิ่งได้ล้อเขาก็จะหมุนดีนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนี่ล้อหมุนตู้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  เรียบร้อยแล้วครับก็รถแข่งสไตล์ฟอร์มูล่าวันนะครับผมนี่เรามาวัดขนาดกันนิดนึงครับเด้งกลับมาแปลงร่างง่ายมากเลยก็เพราะอย่างเงี้ย one step one step นะครับผม เล่นไม่ยาก เอาละนะกดสปริงชอบเด้งเด้งออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมเนี่ยสปริง ไม่ค่อยจะล็อก เอาละเรียบร้อยแล้วครับผม คงจะล็อกอยู่แล้วฮะขนาดนี้เองนะครับ นี่วัดขนาดสักนิดนะครับผมวัดขนาดสักนิด ขนาดเขาอยู่ที่ประมาณสัก16-17 เซนนะฮะ17 เซนเท่าจากตรงนี้นะครับผมรายละเอียดการสกรีนเขาก็จะดีมากนะครับตรงนี้ก็เขียนว่านะฮะโอ้ แปลงร่างอยู่เรื่อย <laughs> จะแปลงร่างเป็นหุ่นอยู่เรื่อยเลยครับไม่ยอมเป็นร่างรถเลยครับผมฮะ กลับมาใหม่ปุ๊บ จึ๊บจึ๊บ สปริงเขาโอ้โหดีดดีจริงๆเลยครับผม มือ จัดเข้าไปใหม่ เรียบร้อยแล้วครับสปริงนี่จะคอยดีดกลับอยู่เรื่อยเลยครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้เขาก็เขียนว่า Robot Master RM นะฮะ03นะครับแต่วันนี้มีเบอร์26ปกติแล้วตัวนี้เป็นฝ่ายพระเอกนะครับไปมีโลโก้ Autobot ติดตรงนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นของก๊อป Knock Off ก็เลยไม่มีนะครับผมก็จะเป็นแค่นี้เองฮะนะครับของก๊อป Knock Off ก็พอเล่นได้นะครับผมถึงไม่ถึงกับว่าต้องเหมือนแท้มากแล้วก็ว่ามันก็โอเคครับผมอย่างนี้นะครับเป็นงาน Knock Off งานโอเคก็โอเคแล้วฮะ จบนะครับผม เปรียบเทียบให้ดูแล้วครับแล้วครับผม จัดท่าทางนิดนึง ตัวนี้ตัวใหญ่จะยืนยากนิดนึงครับผม จะยืนใหม่ยืนดีๆโอเคฮะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้เอง ดู4คลิปมาแล้วครับผมก็ดูรถ4แบบ4รูปแบบ4คันแล้วนะครับผมสวยจริงๆนะครับ ฟอร์มูล่าวันเปรียบเทียบกับรถสไปเดอร์แมนนะฮะก็จะตัวพอๆกันนะครับผม รุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เอง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมนี่นะครับปู้ปู้ปู้นี่ Robot Master ของก๊อฟ Knock Off แท้นะฮะนี่แค่นี้เองนะครับผมพอแปลงร่างปุ๊บหุ่นก็เป็นแบบเนี้ย ฮะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยง่ายมากๆเลย อย่างนี้กระโดดโอ้เห็นไหมกระโดดขึ้นเลยครับง่ายมากเลยแปลงร่างปุ๊บกลายเป็นหุ่นเลยมีระบบสปริงเด้งดึงง่ายๆจริงๆเลยครับผมเป้งเด้งกลายเป็นหุ่นได้นะครับผมอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ One two three เงี้ยแค่นี้เองครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมสงสัยจะไม่ยอมอยู่เป็นร่างรถนะชอบจะเป็นร่างหุ่นนะครับงั้นก็เขาเป็นร่างหุ่นไปเงี้ยครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอ ลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม มาสวัสดีทุกท่านก่อนยืนสวยๆหล่อๆเท่ๆถือปืนสักนิดหนึ่ง ปืบเรียบร้อย ปึ๊บ โอเคครับผม ขอลาท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านใดไม่กดติดตามกรุณากดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ